เอาญาติโยมเอาลุกขึ้นมา
ใครจะร่วมเททองหล่อพระลุกขึ้นมาได้เลยนะครับ
เอาขอกระบวยหน่อย
ช่างภาพระวังนะครับ
เอาย้อนไปลูกย้อน มีแผ่นไหมลูก
มีแผ่น
แผ่นใส่อยู่ในซองใหญ่ไปแล้ว
อ๋อใส่ไปแล้วแผ่น
เอาใส่ไปแล้วใช่ไหม
มีสักแผ่นมีไหม่นำเลิก
โอเค
มีใครไม่มีใครแผ่น
จับมาฝั่งนี้มาขอสักแผ่นหนึ่งจับมาฝั่งนี้
ยังไงด้านหลังด้านหลัง
หนูขอแผ่นดำลูกมา
ว่าเป็นไรศาลเอาไว้
เปลี่ยนแล้วก็ได้ลูก
ศาลเอาไว้ได้ครับ ตอนนี้
อ๋อสมภพ อ๋อนี่สมภพอ่ะ โอเค เอาโยม
อีกบล็อกเมื่อวานก็ดี
เอาขอกระบวยมา
ครับ
ครับ เอาใส่
เอาใส่เลยครับใส่หมดเลยนะใส่หมดเลยครับใส่หมด
ลูก
ครับในขณะนี้ ท่านเจ้าภาพนะครับพร้อมด้วย พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ครูบานะครับก็จะได้ นะครับใส่แผ่นทอง นำเลิกนะครับ ได้หล่อหลอม นะครับหัวใจท้าวเวสสุวรรณ นะครับเราก็ตั้งจิตอธิษฐานกันนะครับ ในขณะนี้ พิธีการ นะครับหล่อหลอม หัวใจท้าวเวสนะครับก็จะได้ เริ่มขึ้นนะครับ รบกวนพี่ปุ้ยมาที่กอง มาที่หน้าประลัมพิธีเลยครับ
เอาเยี่ยมมา ไป
ยันโต โพธิยามูเล สากยานังนันติวาตา เอวังตวังวิชโยโหหิจยาสุจยมังคะ อามาลาทิตาปัลลังเกสีเสปะทวิโภคะ อภิเสเกสาพพุทธา
ไปนี่
อาภาปันโตปะโมทติสุนังตังตังสุมังคังสุปังคังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตสัสุเย พระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวา กัมมังปทากินังปทากิ มโนกัมมังปริยติเตปทากินังปทากินานิกาตวานลบันตเต ปาทาคุเน
พวกเราสาธุพร้อมๆกันนะครับสาธุ สาธุ สา ธุ แล้วก็นะครับสายสิญจน์ นะครับที่ท่านได้ถือไว้นะครับก็ปลดนะครับปลด ลงมานะครับเป็น อย่าดึงนะครับเรามีเงื่อนนะครับเป็นเงื่อนกระตุกนะครับระวัง เส้น